ก็จะเป็นพระคุณครับท่านแต่คาดหวังไว้ว่าอาจจะไม่ได้ครับท่าน
ไม่เป็นไร เงินรัฐบาลเหมือนกันอะไรนะของหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมหรืออะไรต่างอย่างของสาธารณสุขเนี่ยตอนนี้อยากให้ชัดเลยใครที่แม่นที่สุดตรงนี้ว่าถ้า162เป็นยังไงการเฝ้าระวังควรจะเป็นยังไงคุณหมอนะครับได้ชัดออกไปเรื่องเอกสารนะโทรตามไล่กันเลยแล้วแต่ละอันให้ตั้งมิสเตอร์ให้ชัด ต่อไปนะครับ3อันนี้นะครับให้มันรวมกันเพราะว่าเรื่องนี้คือใครที่จัดขึ้นไปแล้วก็ตามให้ครบนะหรือเก็บสำรองไว้ แล้วดูจากสถานการณ์
เดี๋ยวโทษนิดนึงครับท่าน 65,000 นี่ตอนนี้ไปตกอยู่ที่มืออำเภอแล้วนะเพราะว่า
อยู่สำนักงานสาธารณสุขถูกต้อง
ครับ สาธารณสุขไม่ที่
ยังไม่ควรออกกำลังกายเหมือนเดิมใช่ไหมครับเพราะยังยืนยันเหมือนเดิมในจุดนี้นะครับ หน่วยบริการต่างๆดีไหมเพราะว่าคิดว่าอำเภอไม่แจกหลักวันนี้โดยพื้นฐานคนสองวันนี้มันฝนตกอีกดีขึ้นแล้วล่ะแต่ให้พร้อมตลอดเวลาที่จำเป็นจริงๆก็อัดมาได้เลยแต่ขณะนี้ถ้าดูแนวโน้มเนี่ยมันไม่ น่าจะดีขึ้นแล้ว
น่าจะลดลงอะค่ะจากกราฟที่ทำมาลดลงอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ ครับ
หลายหลายวันหลายหลายชั่วโมงอะค่ะก็ลดลงเยอะมากแล้ว
ครับ ได้ชัดโรงเรียนไม่จำเป็นต้องปิดอะไรแบบนี้ชัดๆไปเลยนะครับ อยู่ในตัวอาคารนะครับถ้าออกข้างนอกยังต้องใส่แมสมาสไหมคนทั่วไปก็เรียกแมสพยาบาลเรียกแมสหมอเรียกมาสเชื่อหมอดีกว่า นะครับ เรียกหน้ากากอนามัยแบบนี้นะครับคือให้ชัดนิดนึงคือสถานการณ์การนี้ถือว่าเกินอัตราที่นะครับถือว่ายังเป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่ไม่ใช่หนัก นะครับไปเมื่อวานคือ เท่าไหร่ครับ 60,000
65,000แล้วก็ที่หาดใหญ่10,000รวมทั้ง
รอวันจันทร์ได้หรือคนแจกเลย คือโดยในความเป็นจริงแบบนี้มันปิด ทีนี้ ผมว่าทีนี้เดี๋ยวข้อมูลมันจะสอบนะตอนนี้ดีแล้วให้มันให้เพียงแต่ว่าในไลน์ในของท้องถิ่นให้มารายงานมาด้วยทำที่ไหนที่ไหนนะตอนนี้ให้รายงานหมดแล้วใช่ไหมครับเข้าไลน์เข้าอะไรต่างๆเนี่ยต้องสนใจเรื่องหน่วยแล้วก็อันที่สองก็คือว่าให้คนคนนี้ต้องส่งชื่อมาให้ได้นะต่อไปเวลาอันนี้เป็นบทเรียนด้วยส่งชื่อมา
รูมที่เข้ามาช่วยดูภาคใต้
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสามารถที่จะสั่งการกับองค์การเภสัชได้โดยตรงใช่ไหมฮะ
เก็บได้เป็นปี
เอาปีนี้มันจะมีเกิดอีกไหม
ลมเปลี่ยนแล้วไม่น่ามี
ลมเปลี่ยนแล้วค่ะลมจะเป็นแบบนี้จน
องค์การเภสัชจะเป็นคน
ครับ
supply กระจายมา
ครับ
ทีนี้ออเดอร์ตรงนี้ถามว่าได้ไหมคือถ้าท่านฟันธงว่า
ของมาวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
กรมควบคุมโรคอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้แตกต่างคือหนึ่ง
คือนี่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะหนูว่าอีกสักวันจันทร์ก็น่าจะโอเคแล้วพรุ่งนี้วันหนึ่งแล้ววันจันทร์นี้ก็น่าจะคลี่นะคะฝนจะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะก็คือมาได้ตั้งแต่เช้ามืดตั้งแต่กลางคืนอย่างเงี้ยค่ะฝนจะเพิ่มขึ้น
นี่ฮะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง โอเค ครับ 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 แต่หลักเนี่ยนะครับก็ให้เอาจากก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวผมก็คุยกับพี่เชนนะอย่างน้อยในส่วนสายถิ่นให้รายงานมาของจังหวัด Prsongkhla ซึ่งมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมานะครับ ในวันนี้เองก็มีการตั้งแต่เรื่องอันแรกเลยมีการประเมินสถานการณ์กันนะครับหรือว่าจำเป็นเลยนะครับ ที่จะควรจะอยู่ใน ที่ปลอดภัยนะครับในอาคารต่างๆไม่ควรที่จะมาเดินเล่นตามกลางแจ้งหรือจัดกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นการเน้นหนักในจุดที่ยังเห็นว่าชัดๆว่าเป็นปัญหาอยู่นะครับ แม้ว่าสถานการณ์จะมีแนวโน้มที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ตามแต่ว่าศูนย์ของเราเนี่ยยัง